สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2567 นะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ 72 นะครับ พามารับชมครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ มาหาปู่ตั้งแต่ต่องวดแล้วครับผม นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ให้ 61 62 ล่างนะครับ 61 มาตรงๆ นะครับ กดเอามื้อนี้มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับนะครับ ลอตเตอรี่นะครับผม สลากกินแบ่งนะครับ เพื่อได้โชคก่อนปีใหม่นะครับ ว่าปู่จะเน้นจะย้ำชุดไหน แต่ว่าปู่ก็เน้นให้แล้วนะครับผม มื้อนี้มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้อีกรอบนะครับ เอาจั่งเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการด้วยค่ะปู่
ท่านผู้ชม เอฟซีเพิ่นฝากมาทำบุญมาถวายปู่นะครับ น่าจะเป็นผ้าห่มสำหรับพระภิกษุสงฆ์ปู่ อากาศหนาวท่านผู้ชม อากาศหนาว อากาศเย็น
ลมกำลังมา
นะครับ มื้อนี้ก็นำมาถวายปู่ 72
โชคๆ มันๆ
สาธุบุญกับเพิ่นนะครับ นะครับ เอามาถวายปู่ให้แล้ว รับพรครับผม
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับ สาธุบุญนำเด้อนะผม ให้สุขภาพแข็งแรง ให้โชคให้หมานก่อนปีใหม่เนาะปู่เนาะ
เมื่อวานก็เอาน้ำไปถวายหม่องปริวาสกัน 30 แพ็ค
ครับปู่ สาธุนะครับผม
มาแล้ว อันนี้มาเบิ่งดูเนี่ย ให้เพิ่นเบิ่งน้ำ
อ๋อ นี่ครับ
สารอาหารแห้ง
อ๋อ ปู่ก็เอาน้ำ
นี่ไปงานปริวาสเขาเจ้า
ครับ ปู่ก็ไปถวายต่อ เอาสาธุบุญนะครับ เอฟซีฝากมาทำบุญ บ่าวเฒ่านำมาถวายปู่ ปู่ก็นำไปทำบุญต่อท่านผู้ชม ได้บุญได้กุศลต่อ
น้ำฮ้อนะ
ครับผม อ๋อ
ผู้ที่จัดงานนะ
ครับผม
ไปแล้ว 30 แพ็คเมื่อวานนะ
ถวายแล้ว ครับปู่
ข้าวสารอาหารแห้ง
ครับ
โม่ไปบุญต่อบุญ
สาธุบุญนะครับ เอานะครับ งวดที่ผ่านมาปู่ให้ 61 ตรงๆ ท่านผู้ชม
มันก็คือเก่าเฮาแหละ
บ่เปลี่ยนแปลง มาย้ำไอ้ชุดเก่าอยู่บ่ปู่ ให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะ ไอ้ใบเก่า
เก่าอยู่ไสบ่นี่
ครับผม นี่ครับ งวดที่ผ่านมานะปู่ นี่ครับ 661 ตรงๆท่านผู้ชม นี่ครับ 61 ตรงๆนะครับ ล่างเลยครับนี่ปูเน้น 62 61 มาหาปูตั้งแต่ต้องงวดแล้วครับผม
แล้วเลขอัน
ครับ
ถามมันนั่นไปมันจะออกน้ำกลนเด้
ครับปู
นี่ก็งวดก่อนเห็นป่ะ43 364 64กับ43 มันก็บ่ออกวันมาหันนี่มันออกวันนี้
ครับ ครับ ครับ
แต่วันนี้ก็ระวังนี่ละเลขรถอันมี05กับ06
05 06ติปู
แม่น
05จะออกปลายปีเนี่ยบ่ปู
มันก็บ่แน่
เลขประจำบ่าวเฒ่านี่905นี่ปูเนี่ย
แม่นนั่นแหละ905 906ไงเพราะมันหันมันตัวแดงมันจะออกรถนะ
ครับ ครับ
เห็นป่ะตัวแดง
อันนี้43มาออกตามหลังเนาะปูเนาะ
แม่นตามหลังเนี่ย
นี่
64กับ43นี่
ครับ
มันมาออกมาหันล่ะ บอกวันนี้ทางวันนี้สองแดงๆนี่พยายาม
ครับ
วันนี้เนี่ย
เอางวดนี้ท่านผู้ชม ไม่ปูเน้นให้ปูย้ำให้ อันนี้ชุดเต็ม
แม่นชุดเต็ม
นะครับ ชุดเต็ม อันนี้ชุดเต็มนี่เน้นล่างบ่ปู
มันเน้นล่าง
ครับ
เน้นล่างสองคู่นี่แหละไปครับ
ครับผม
สองคู่ตานี่สุดเต็มมันสุดมาหันแหละ
ครับ
มันมาล่างนี่มาหัน
ชุดเต็มนะครับผมปูจับหลักให้3 4 5ประกบ901
เต้าบนนี่บนสูตรบนนี่
ครับ
2กับ3มาตัว6กับ7มาตัว0กับ1มาตัว
ครับ
แล้วเขาจับให้ตัวนี้แหละ
ครับผม
60 70
ชุดเต็ม 39 49 59 30 40 50 31 41 51 อันนี้ในชุดเต็มนะปูเนาะ
ชุดเต็มอันนี้เน้นล่างอันนี้เน้นบน
ชุดนี้ฟัน 49 กับ 59
สองคู่
สองคู่ครับในชุดเต็มฟัน 49 กับ 59 นะครับ อันนี้ชุดบนมาปูนี่
บนถ้าลดออกจากนี้นะ
ครับ
ถ้าเลขศูนย์เขาลดจะมาสองตัวทันที
ครับ
จะมา32กับ21แหละ
ครับ
เพราะ2กับ1นั่นมันเดินดี2กับ1เนี่ยมันถึงมาได้2กับ1เนี่ยถ้ามามันก็น่าจะมา32กับ21นี่แหละ
ครับ ครับ
ถ้าลดออกจากชุดนี้
ถ้าหลุดออกจากชุดบน 760 60 70 ก็จะมาตกกันปูวามา 32 กับ 21
พร้อมกับในส่วนนี้เขากันเนี่ย
ครับ
ในส่วนนี้
ครับปูฟันดีบ่ปู
ฝันถ้าฝันแล้วถ้าลงเลขแล้วมันบ่ฝันเด้
บ่ฝันบ่ปู
แม่นไม่ได้ฝันเป็นงานเป็นการแต่ที่แรกพุ่นล่ะ
ครับ
ฝันไปฝันเห็นอิหยังก็เป็นเฮีย
ได้ลอตเตอรี่ตัวใดปูงวดนี่
นี่สี่คู่นี่ละนี่1 2 3 4นี่นี่
เออ
สี่คู่
ครับ
แต่สองตัวมันได้
ครับปูเน้นก็คือ4คู่นี่
แม่น
49 59 60 70
แม่นนี่ลอตเตอรี่ได้ซ้ำนี่แหละ
อันนี้ที่ชุดปูฟันธง
แม่นอย่างว่าแล้วมันสิน้อยแล้ว
ชุดฟันธง4คู่แต่ว่าก็ยังกัน 32 กับ 21 ไว้
แม่น
ครับ
ถ้าลดนะคือเลขวันนี้มันงวดสุดท้ายเนาะ
ครับ
ปลายปีน่ะ
ครับ
ถ้าลดออกจากนี่ก็ จะไป สองตัวทันทีเนี่ย
ครับ
แม่นนั่นกับปองขาดนะถ้าออกปองขาดก็ยังขาดตัวนี้
ครับ ครับ
<laughs> เพราะมันมีสุดของมันคือกัน
49กับ59นี้เน้นล่างท่านผู้ชม4คู่นี้60
แม่น
70เน้นบน นะครับ4คู่นี้กะปูว่าให้ติดไว้ลอตเตอรี่ปูว่าได้ทั้ง4คู่นี้เห็นบ่ปู
แม่นได้สีคู
ครับ ตรงๆเลยบ่ปู
ตรงพร้อมกับพร้อมจะถามว่ามาหนามาตรงมา
ครับ
ถ้าฝันดีเอาลอตเตอรี่อันสั่งไว้สีโคนี่ฝันดี
ครับได้ลอตเตอรี่4คู่นี่ฝันดี
แม่น ฝันดีฝันดี
สาธุเข่าอีกนะปูเนาะ
ได้กินนั่นกินนี่ดิ
โอ้
ตา <laughs> ลำที่หาอ่านมันแบบจะถึงวันใดก็บ่ฮู้นะ
ครับ
<laughs> มารางวัลที่หามันถูกนะ
ละปูถูกรางวัลที่หาปูหยิบไอ้ เลขท้าย62มันบ่ปู
งาน
ปูหยิบ62กับ61
62กับ61นี่สองคู่นี่
6ปูหยิบ2คู่นี่ครับผู้ชมลอตเตอรี่ปูหยิบ62กับ61 62นี่
ถูก
ไปตรงรางวัลที่หา
รางวัลที่หาสองใบ จะ 61กับ
เลข
<laughs> เลขท้าย
เลข6ตัวไปตรงรางวัลที่หาท่านผู้ชมปูได้รางวัลที่5 2ใบ
งาน
61ได้จักใบก็ปู
61 2ยางละ 2
61 โอ้ได้อยังละ2ใบปูว่า
คือเอาสองตัวนี่นะมันก็ถูกเลย
แต่ว่าถ้าเน้นงวดนี้ล่าง49กับ59เอาไว้เล่นมาปู
งาน ถ้ามักประเภทมักตัวเดียวเนี่ยมัก 60เนี่ย
ครับ นี่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา61แม่นคักมาปูเนาะ
ถ้าตามข้องเก่ามันก็น่า
ครับ
อันเลข มันน่าจะหมดนะเลขมันเนี่ย
ครับปู
เลขมันเลยมานั่นเพราะว่ามัน ส่วนมากมันจะเข้าสองสามงวดสี่งวดเดี๋ยวลดลงงวดนึงไปนะถ้ามันเข้ามาหันนะ
ครับ ครับ
งวดนี้
สี่คู่นี้
แมน
ย้ำให้เลยนะปูเนาะ
แมนเพราะว่าเฮากันอยู่นะเพราะว่ากันมันปลายปีเพราะปลายปีมันถือออกทั่วเทียบถ้าออกทั่วเทียบรถตัวนี้ครับ
ครับ
จากบ้านตัวนี้ทันที
ครับ
มาส่วนนี้
ถ้าหลุดจากสี่คู่นี้
แมน
จะมา32กับ21
แมนบ่รู้ว่าจะมาตัวใด
เอาท่านผู้ชม ทางเดินตัวใดเดินดีละปูงวดนี้
ทางเดินมันก็เดินดีทางตา2กับ1ก็ดีดิ
ครับ
ตามันหันบ่มีในอันนี้2กับ1นี่2กับ1นี่ ดีอยู่
ครับปู
ทางเดินแต่ว่าอันส่วนนี้มันก็เดินกำลังเขาดีๆนี่กำลังเขาไม่นะทางเดินไม่
ครับผม
มัน61เลข เก้าคู่เขามันมาตัวนี้นี่
ครับ
ตัวตรงมันคือ49ตัวตรงมันนะถ้ารถมากอาจจะมา39 59นี่
ของปูนี่ก็เข้ามาตั้งแต่3งวดเข้า3งวดมาหลุดงวดหนึ่งเนาะปูเนาะ
แม่น
เข้าตั้งแต่งวด นั้นมันออก95หรือ59ปู
59ออก59กับ56
59ตั้งแต่95 59กับ56 59
แม่น อันนี้ก็ 6
26มา 62
2 3 2
อันนี้23มา32มาหลุดอยู่งวดนี้เนาะปูเนาะ
แม่นหลุด
มาหลุดงวดนี้งวดหนึ่งแล้วก็มา61ตรงๆ
แม่น
ท่านผู้ชมมา61ตรงๆ
รถกับรถเขาประกอบนี่มันมานำกันนี่1กับ 2
ครับ 2กับ1มานำกัน
แม่นยะ
มันออก21
ถ้าเรียกรถคือเรียกมานำกันนี่รถ
ครับ
ถ้าเรียกที่เขาบ่ใครรถดอก
เอาโค้งสุดท้าย สรุป4คู่นี้มันบ่ปู
แม่น
ครับ
ถ้านั่นก็กันทุนไว้นำนี่สองตัวนี่สามตัว
ถ้า4 คู่นี้บ่มาจะมา32กับ21
แม่นเพราะมันนั่นสูตรนี้นี่เฮาสูตรนี้
ครับ
รถย้อนหยังย้อนมานำกันนี่นะ
ครับผม
แต่มาคือ76 67ไป
ครับ
2 3 1ตา1 1กับ2เป็นสูตรดี
ครับปู
1กับ2นี่เด่น ขาดบ่ได้ก็คือจับสองคู่เท่านั้นแหละ
ครับ
ถ้ารถนะ
ได้ลอตเตอรี่แล้วฝันไว้จังไดก็ปู
ฝันว่า เป็นงานเป็นการนี่แหละเขาต้มให้กินหมูกินลาบเต็มเลยเนี่ยสองมื้อสามมื้อนะ
โอ้ ได้ฝันว่าได้กินได้ฉันบ่ปู
แม่นแต่มันก็บ่อันนั้นดอกความฝันมันก็บ่แน่บ่นอนดอกความฝัน <laughs> แม่นถูกบ่ถูกมันก็อันบ่ใครเกี่ยวปานใดเด้ความฝันนะ
เออครับ
ถ้าฝันส่วนมากเลขมันจะมาตามหลังนะ
เอา ครับ
ตามหลังก็คือถ้าเลขตามหลังก็เลขงวดมาหันมัก ฝันนั่นอีหยังฝันเห็นต้นไม้หักนะต้นไม้หักนี่แต่ต้นไม้หักนี่มันบ่เป็น60ก็เป็น90แต่มันบ่ออกงวดมัน
ครับ ครับ ครับ
งวดมาหันเฮาเน้นเพื่อเน้นนั่น เฮาเน้นตัวนี้มาหันน่ะเน้น06อย่างนี้นี่ เพราะฝันเห็นต้นไม้มันสิเป็น
ครับ
ตัวนี้ถ้าบ่ออกงวดนี้คืองวดจะมานี่คิดว่า อาจจะบ่รอดนะ
ครับ
06นะ
งวดที่แล้วนี่ปูเน้นบน06 ครับเน้นล่าง62กับ61
แม่น คือว่า905 906นี่
ครับ
มันบอกว่ามันก็สิมางวดนี้นะคิดว่า
06ติปู
แม่น06 05นี่
เอากระตรง
เป็นได้ มันก็มีอยู่นี่
0550ก็มีในชุดเต็ม
แม่น
อันนี้ชุดเต็มท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ได้ครับ
แม่นมัน
ชุดเต็ม9คู่นี้จะเน้นล่าง
แม่น
นะครับแต่ว่าปูฟัน49กับ59ล่างนะครับชุดเต็ม
เอาเฮ็ด
อันนี้ชุดบนก็จะเป็น3ตัว760นะครับ60กับ70ตัวกันคือ32กับ21นะครับปูสรุปฟันธงให้
โอเคนี้
นะครับ4คู่นี้นะครับผม ตัวกันก็แค่32กับ21นี่ตัวกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับถ้า4คู่นี้ไม่มาปูว่าอาจจะมาตัวกัน
เลข64นี่ อย่าอืดอยู่เด้อ
เด็กอืดบ่ปู
แม่นถ้านั่นก็ให้ฟันตรงๆเลยคือ49ถ้ารู้จัก49คือเป็น60นาที
ถ้าเป็น ครับ
64นี่บ่งามคือซ้ำ 60 แม่น64ถ้า64มานี่4กับ6มานี่
บางงามซ้ำ 60
จะเป็น460ทันที
ครับปู
แม่น
ค่ะ
นั่นแหละบ่ต้องเอา064
ครับ
<laughs> เอา460เรียกนะ
3ตัวปูให้760นะท่านผู้ชมเด้อ3ตัว760
แม่น
3ตัว760แต่ว่าชุดฟันธงปูว่าได้4คู่นี้ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วถ้าเน้นล่างคือ49กับ59เน้นบน60กับ70แต่ว่าปูว่า ให้ติดบนล่างหาลอตเตอรี่ไว้เลย
นั่นแหละ สี่คู่นี่บนล่าง
เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ สลากกินแบ่งท่านผู้ชม
กลับไปนำ กลับไปนำเลข
นะครับ เอาหาผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ ท่านผู้ชมบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะปู่เนาะ
แม่น เป็นแนวทาง
ครับ
วาสนาไผวาสนามัน แนวว่านั่นน่ะ
ถ้าเน้นคือ 49 กับ 60 นี่บ่ปู่
แม่น
เอาท่านผู้ชม ปู่สรุปฟันธงให้แล้วนะครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับผม มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ นี่แหละ สี่คู่ 49 59 60 70
เอาไปเรียนปีใหม่เลย เรียนชุดนี้
หาได้โชคใส่ปีใหม่ ก่อนปีใหม่ ได้เฮก่อนปีใหม่บ่ปู่
แม่น
ถ้าสี่คู่บ่มากะ 32 กับ 21 ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ สามตัว 760
ถ้าผู้ว่านั่นก็จับเอานี่ เนี่ยคือสองตัวมาตัวบ่หลุดนี่ เลขอันนี้นะ
ครับ โอ้ สูตรเด่นคือ 23 67 01 จับเอาในนี่
แม่น
หกตัวนี้
แม่น
เอานะครับท่านผู้ชม ครับ ปู่ได้ลอตเตอรี่ ปู่ว่าฝันดีนะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชม
สวยๆ มันๆ
สาธุครับปู่
นั่น
ครับ พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชม สวัสดีครับ